เอา
ไงแห้ง
อันที่
จุยตีเลยมั้ง
ทีมงานเฮา ทางพุ่นก็มีเนาะ หลาย มา ทีมงานของเฮา ไปเบิดทั้งนั้น แต่เฮาขึ้นทางเทิงเนาะ ขึ้นทางห้วยน้ำนั่นแหละ ฮอดทางเลย ทีมงานของเฮากลับไปก่อนเลยนะ ไปทางเทิง
ไหนเนี่ย
ทุกเลย ได้อีช่างเลยโอ้ย
งอได้
เลยเอ้ย
อ๋อเราเนี่ยอะไร
นั่นน่ะ น่ะ
เราเยอะอยากนี่ละโอ้
เอาเฮ้ ทิป
ชา เฮ้
ขึ้นชัด
โอกาสเวลาหก
เราก็จ้ะ เพราะเดินน้ำแข็ง เลือดตัวหนานอนเลย เอา
หากินต้องไปหากินหาป่าอยู่ดง
เอาสบายดีทุกคน วันนี้ก็เฮาสิไปภูคือเก่าเนาะ กับทีมงานหลายคนนี่แหละหัวหน้าเฮา หัวหน้าทีมงานเนี่ย <laughs> เขานำพาไปถึงภูเนาะ นายพันใหญ่เพิ่น ไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่ให้นี่แหละ กำลังจะขึ้นภูกัน ไปกันเลย ตอนนี้ก็กำลังไปเนาะพี่น้องทีมงานหลายคนนี่ คนแหละเฮาจะขึ้นภูกันแหละ ไปหาเห็ดไปหาหน่อไม้เงี้ยเนาะ ทีมงานเฮาก็ไล่มื้อนี้ ไปกันเลย ตอนนี้ก็ฮอดแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดภูแล้วเนาะ กำลังทีมงานหา หาเห็ดอิหยังหาหน่อไม้ ไงแฮะ รอยน่ะนะตังลาเอ้ย มานั่งไอ้ชัว เมื่อยแห้ง
ทำให้เกิดทาง กันยีลึก ยีเกิดลาครับ
เออ
น้ำอื่นน้ำหน่อยแล้วลิ้นไง
อืม
เรียกตายยังไงทั้งหมด
ว้า
ที่ขนาด แล้วก็จะ
เมื่อยแห้ง
ไอ้เด็กตั้งเสียได้
ไปหาลัดยิงมันพี่น้องบ่เห็น ทางนั้นน่ะ ทีมงานอยู่เบื้องนั้นเนาะเขาขึ้นฮอดทางเทิงกันเลย เอาไปทางนี้เอา หาหรอก เบิ่งพี่น้อง มีหมูป่าเนาะ หมูป่าลงพี่น้อง หอยมัน หอยหมูป่าเลย ป่ามันลงทางนี้ มีแต่หอยหมูป่าเบิด ป่ามันลงทางนี้เบิ่งนี่ทุกคน มันลง ทางเทิงกันเนาะ โอ้ทางนี้เลย ปลาลายเลยพุงปลานี่ หันทีมงาน กำลังขึ้นมาเห็นไหม ทีมงานของเฮา ไปเบิดทั้งนั้น แต่เฮาขึ้นทางเทิงเนาะ ขึ้นทางห้วยน้ำนั่นแหละ ฮอดทางนั้น ทีมงานเฮา ทางพุ่นก็มีเนาะ ลาย แล้วก็ทางนี้อีก เบื้องนี้ก็ลาย วันนี้แหละ <coughs> ลิง ลิงมันกินมากอันนี้เนาะพี่น้อง เจอลิง ทีมงานกำลังไปหาเห็ดอยู่นั่น เบิ่งต้นไม้นะโอ้แถวนี้ลิงอยู่ ตัวลิงเนาะ <coughs> นี่มันกินหมากอันนี้แหละพี่น้อง นี่เห็นปะ มันกินหมากนี่ นี่แหละต้น มาเฮา กัวกัวกัว กัวกัว มากำลังนำนำลิงเนาะทางนั้นเลย มันนำลิงลิงขึ้นไปแล้ว นี่เนาะ ทีมงานเฮากำลังมาเลย เบื้องนี้ก็ไล่พี่น้อง ไปไปไป ได้ไล่บ่เอ้ยบักลม
บ่บ่ บ่ได้หยังเลย คุ้มบ่คุ้ม เมื่อยซื่อ
เบิ้ง ทำนี่เบิ้ง บ่มีอหย่างเลยนอนหนึ่ง ไป <laughs> นานาวิ่งกันหน้าได้ วิ่งไปชัดนานาโทย วิ่งนั่นน่ะปื้นั่นน่ะแหละ ปื้รายเลย ป้าดพี่น้องบรรยากาศ ลายลีเนาะบุลม นี่ สูงไปพี่น้องสูงเลย นั่นก็ทีมเฮาอ่ะทีม ทีมเฮาหมดพี่น้อง
หมูป่านี่
ได้ลายบ่เอ้ย ได้ลาย เอ้ย ได้หับมาเรียก นี่ยากง่าย
หวย
หายาระบาย
อืม
เนี่ย
Nanya.
สุกเลย ได้อีจังเลยโอ้ย
Ngò đây kiểu
ได้
ใส่ว่า เห็ดเฮา
เห็ดเฮา
Rồi nữa ẩm tu gì
เห็ดเฮาอยู่ซิ
À lo nhẹ đây.
ได้อีจังเลยเฮา แต่ว่าเฮาอยู่นี่มันหลาย
Hôm nay cái tầm tầm buat.
Nó ơi phụ
Lama
Nah,
dak bahai.
ăn
เอา
Bây giờ tăng môi ra.
Là Ngải ra ui ui.
อ๋อเหรอมาขนาดตุย
เออบ่มาให้อันเนี้ยตุกตุกทำไมเลย
อ๋อลมไอเนรจากประจากนี่ก็ปนี่ตั้งแต่
โอ้
เออ
เออ
เนาะคือ
ถ่ายรูปถึงอ้อยถ่าย
เอ้ย
มันไหน
ได้
ตักเราไหวมุด
ว้ายบรรยากาศพี่น้อง
บ้านนอก
เออปังกี่
ก็น่ะเบื่อไอ้พูดไอ้ปะ
งานมามาบัดนะคะ
อีมันจะบุญเนี่ย
ไม่โอ้
รถเร่ตรูน้อยหนุ่ย
นี่
ยังกูต้องช่วยชุดว่าเชียวเออ
บ้านเอ่ย
ไรโล
น่ะโคบว่าโคบมีดังเด้
กระว่าคู่
ขมบ่ขมไอ้ปาน
เยอะเยอะหมดคือ
หมดเกือบ เกือบมา
เลิกไร
ไม่ใช่เขียมนะ
เกือบเสียมตะเบือวิทย์
หัว
เมื่อกี้วิทย์เกือบแก่ ขอตะเบือติดตาม
Karena haru hara itu cong umah gioi tapi
โยกลาลามาลารู้
Prem nan dari lum.
<laughs> เป็นไม่ได้โซบมัน เบ็ด โอ้ยเมื่อย เมื่อยเลยพี่น้อง เมื่อยเลยเด้ วิอัตุยแล้วได้อีกชั้นไหน กี่ตุย อ่านกลายเลย เนาะ ราคาตุย เออ เปียร์นางเกย บรรยากาศคักเนาะ คักอีหลี น้ำในโออันเจ๊ หนาวเดีย
โอเดียนะ
ป้า ลูกมัน ตัวมันตายแล้วนี่ ตัวมันตายตก ตกแต่ปุ่น
Ini kita mana
ทำไมมันเขียน
แต่เลือนตู้อยู่เขียวนะฮะ Gila kial ndi.
เขียลเก็ดเขียลดอก
เขียวดอกเออ อันห้ามอันเถอะยา
เลยจะป้องกันเวรคือฮะ ให้ลงเหลนให้มันคงถึงอีก
คือยมตัว อำดา
ที่บอกกันเปลี่ยนดิ ผมหนุ่มมาหนอกเลย
Banyak tu benar je.
ปวนน่ะพี่คืออำโช อำชี
Chui tỉ lên mà. Mà có dễ cũng dạ.
ว่าละ
ไปไปไป
โอ้ย
ไปเลยไปเลย apa thai là cái nào เนาะบักจอยไปบักจอยจอยเลยบักจอยตะกุกโก เอาขึ้นต่อเนาะขึ้นถึงฮอดพุ่นแหละ ขึ้นให้มันกายนี่แหละเนี่ยฮอดพุ่นเลย โอ้ย ทางคนยากเลย เนาะบักลม
เออยากเลย
ยากเลยทางนะ
บ่ได้บ่ได้
ตอนหน้าไปอีกบ่เทื่อหน้า
บ่บ่บ่ รูปนะ
<laughs> ป้าด โคตรสูงเลย เห็นบ่เข้าไปฮะยากเลยฮะ ไปตามแบบตามนี่แหละ โคตรจะยากเนาะบักลมเนาะ ไปไปไป เบิ่งว้าสูงเลย ทาง
เตะเรา
ไปไปไปบักลมไป เห็นบ่เส้นทาง พี่น้องโคตรยากเลย ไปเลยไปเลย มันจะตาคัก อ่าโอ้ย คักอีหลีเนาะ ไป เบิ่ง ตอนนั้นละบ้านเฮาพี่น้อง ทางบ้านเฮาเนาะ นั่นก็บ้าน บ้านวังเกาะนะ บ้านวังเกาะ นี่ สูงเลย นี่แหละบ่อนเฮาพักอยู่ถ้ำเนาะ ถ้ำนี่ก็ใหญ่ เพราะว่ารถทา ยังหมู่ยังไปหาเห็ดอยู่นั่นนะ เฮาทาก่อนอยู่นี่ ทำใหญ่อีหลีทำเนาะ นี่มือ จัก ได้ดอกไม้ มุกำมาบ้านอยู่ มุกำบ่ชีบมามา แปดพันคันดูแปดสิบ
มุกำแปดพัน
อืม
ปั่นบนจอ
มา
เมื่อย ลายลายยายายุ่มทุ่ม ยาลุ่มล่ะ
ในรีทำนี่พี่น้อง
ถูก
นี่เนาะ
ตาเบอร์หนาเราจะดีหน่อย
ยังรอทาหมู่อยู่นั่นเนาะพี่น้อง <laughs> เห็นเนาะ ไปเช้าหัน เช้าไปหาเห็ด <laughs> น่ะบอนน่ะมาไม้ปีนน่ะตั้งแล้วบอนโอยอัดยิม คักโอ้ เห็นมาให้ของ ชาวบ้านนั่นว่าเขาอยู่อยู่บนสูงอีหลี
ไรลูก ชื่อนาอันชื่อนาโอ้ย
เบิ่งเบิ่งภายใดเอ้าจับบอลนี่
นี่กลุ่มไร
บ้านเอ้ย
นี่
มาเนาะเอ้ย
ลิลีเอ้ย
นี่
เอ้ยยมอย่าเลยหน่อยหนึง
บ้านว่าสามห้าโล
สามห้าโลอันนั้น
บ้าน
น่ะว่าประบวนโจ เอาไอ้บ่น่ะปลุก
บวชประเบด
บวนโจเลยว่าอย่างไหน
อย่าเลย
ฮะ บวนโจอันน่ะ
ก็แน่มา
นี่น่ะโอ้ย
นี่ ไตตุกตุกเลย
ตวนให้แล้วมามามาให้ละเป็นอันเกลือละโยชัวละก็อันก็ได้ เอานั่งตังหลายเป็นเด็กเนี่ย
โอ้ หลายๆเนาะนี่มักแตง นั่นเหรอให้เปรียกเกียลนั่นเหรอ
เดียวนะ
หัวหน้าเฮากำลังดังไฟเนาะพี่เนาะหัวหน้าดังไฟ ลูกน้องอยู่ซื่อๆ
ว่า ก็ไปจะโดยช่วยยา
เออโอเค ตูบ
มาเนี่ยบ้านอำปันบุญรัก
ตอนนี้ก็กำลังจะกินข้าวแหละกินข้าวเที่ยงเนาะ กินข้าวเที่ยงอยู่ถ้ำนี่
Ờ, ku ben ăn đó anh ta.
คือเห็นนะบ้านชามลู
เป็นอย่างนะจำรัว
เป็นเท่นะล่ะรุ่นเป็นดุละ
แต่แค่นี้หามาตั้งนาน
เดี๋ยวปลาระยะหน่อยน้องให้ปออันนึงอัพไม่ได้ละจริงโอ้ยจัง
น้อยปัน
คนหรอไม่ได้อัพจะโกงละ
คุณชนะเอาไปไหน
บ่
เย่
ไปเลย
เย่เย่
ตามต้นตกมัน
นี่คือนางเอ๋ย
ตอนทำอย่างกู
เย่นัง
ยังไงยังกุมเลยแล้วด้านหลังเนี่ย
ปากปู
ก็เลยเหรอ
เตะจะมาปรับมามาปรับ
แดงแดง
นี่แก้มไปกันแก
ยะยะการนอนเลยดิยาละ
โอ้ยปะ
หมดบางอะไรก็เจ็ดลงกับนี้
ปะกูหา
มา
นี่อาหารของเฮาเฮาจี้มัน เฮาจี้ดอกเล่นใหม่นี่เนาะกินเอาบ่มีอาหาร
ตองบ่บาร์บ่เฮมันนำ
บ่มีอาหารแล้ว
ได้คือกู
กำลังดังไฟแล้ว ทางนี้ก็ซอยมักแตง
ทางนี้ก็อยู่ซื่อ
ซอยมักแตงกินเที่ยง
คนนั้นเนี่ยค่ะเกยตุก
เนาะเนาะบักลมเนาะ
แม่นเล่นเกมเลยตอนนี้
เล่นเกมเนาะ
ไปหาเห็ดหมื่นปี
ไป
ไปหาเห็ดหมื่นปี
ไปหอยก็น้อยนึงนี่
หอยตุย
สองหน่วยสามหน่วยประมาณนั้นแหละ
สองสามหน่วย
ได้บ่หลาย
ได้ซ้ำ คนหนึ่งกิน
กันยะเกรับให้กระตุกมุยีกัดจุยเอ้ยปานเอ้ยหยดน้ำบัว
ปึดบะกอก
lấy bùa bùa bùi coi như mình thì bùa
ตะลอมรอ Bơ yo untuk waktu he nyak di hai ơi.
บ่อ้อยคือไม่ถูก บ่เลยนะนุกอะสุกอะ จี้ จี้ดอกมักลินใหม่นี่ อ่านี่ก็ห้อยพี่น้อง
ที่เลยอ่ะ
ตีเลยตุก เยี่ยม
Ờ lo cứ sat là có ở đọc.
อันบ่ยามันคือ
Kan lu le hab tu ko no la nung he atu hom ba si nu tun re ma klap eh
อ้าวยุ่มเตียว ดิ ไตว่าบ่อย ว่าเป็นหนวดตุเวมันตุตุเกตุ
no ơi hat hai chắc yok de chua và lo vel có là cũng gì ơi.
เรตุว่า เตียวเฮล่ะ
อืม
ลงหยะลงหยะรวยนักกะมุคือกะตู
อืม
Nó ơi cứ này sat hai cũng có lại gì sat na nó vel li nó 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 từng gì giờ y sa một rau cũng có.
จีห้อย ว้ายบรรยากาศคักบ่นี่ บอนสูงที่สุด ละ
Giờ tiêu bòi khốp lọc dập mù coi lọc coi cái đây
ไอ้จ่าย
Từ nhà vào cho coi.
หิวบ่ หิวบ่
coi
หิวข้าวบ่
Coi.
ra nó cái coi
Con chặt cái lệ cha.
เย็นเลย
เออเอออยู่ทวิเลยโดด
Tần ai tên.
tôi phải
Tần ai tên.
ห้อยครับ
Mắc lò.
โดยพะโดย
nó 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 nó
โดยจอจอ
อะไรเยอะอยากนี่ละโอ้
เลยเอาดู ปูนั่นหน่อยเอาเฮทิปทิปคือเวียด
อ้าว
จัดเลยจัดเลยอ้าว
Tôi bữa lời áp đâu sao tôi
เอาเอ้ อำได้จ้าได้
Áp lên nó lên đây
วูบ
nó đây
อ้าว อยากนอนละเอียดชา เลย
ขึ้นแซ่บ
จ้าไปเลย ตะกูโอได้ก็เรียก
เนาะ เปิดพุทธเนาะ
ก็เสียอันเรียกว่าเรียกเราอ่านยังไง
โอกาสเวลาหบ
อ๋อเลยนั้นแทก จ้ะ บัด
เราหล่นอยู่ดิเนาะ
ไม่อยากอยู่เขาเลยนะครับอ้ำ
เปิดปุ่นอีเปิดตัว ตั้งโอ้จ้า
จัง
Bao cái phương nhưng mà
แพ้ยัดเลยตัวแบบ
<laughs>
สาว
Đây thì cha một cái mòn ra cả phút tôm tịch.
มึงตา
เรายังได้ ต้องขีดลาย
ตอนนี้ก็เรากินข้าวเสร็จมาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
Ôi chịu cứ nó mà ăn ba.
กินจนเบิดเลย
เบิดเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย
Giờ ngà ơi.
มีแต่เฮาจะไปหาต่อเนาะจะมาก็ไปหาต่อลงก็เมื่อเลยเนาะ บางทีอันคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะ เบิ่งคลิปต่อไปก็ยังมีบางทีเฮาไปต่ออีก สำหรับคลิปนี้ก็จบอยู่นี่ก่อนเนาะจบส่ำนี้ก่อน ให้เบิ่งก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยพี่น้องนะเพื่อเป็นกำลังใจ